โอ้โหขนมเต็มโต๊ะเลยครับ
คนเรานี้ก็แปลกนะอยู่ดีๆก็ไปไหว้พระจันทร์
ทำไม เออทำไมอ่ะ
ทั้งที่พระจันทร์ก็โดนคนขึ้นไปเหยียบแล้วใช่ไหม
ใช่นอกจากจะไหว้พระจันทร์แล้วเขายังทำเค้กพระจันทร์ออกมาอีก
ก็คือถ้าเรียกกันตรงๆก็คือขนมไหว้พระจันทร์นี่แหละ
ฝรั่งจะไม่งงเหรออาจารย์มูนเค้ก
ไม่ น่าจะงงตั้งแต่เราไปไหว้พระจันทร์แล้วแหละนะฮะ
<laughs> อ้าววันนี้เป็นขนมไหว้พระจันทร์ยี่ห้ออะไรครับ
นางเงือก
ไม่ใช่สตาร์บัค
ยี่ห้อ สตาร์บัคนะครับมีหลากหลายรสชาตินะครับเพราะฉะนั้น
อ่า แต่ละรสชาติจะเป็นยังไง
ไปดูกันดีกว่านะครับ
ไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ศิษย์ขี้สงสัย
วันนี้เราก็มาสงสัยกันด้วยเรื่องของ
ขนมไหว้พระจันทร์
ซึ่งก็ตรงกับช่วงนี้พอดีเลยนะฮะ
ใช่ครับเดือนตุลาคมนี้ก็ไหว้พระจันทร์กันไป
ใช่แล้วก็วันนี้เราก็จะมีขนมไหว้พระจันทร์จากร้านที่เป็นร้านกาแฟแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเขาจะมีขนมไหว้พระจันทร์ด้วย
นี่ร้านอะไรครับอาจารย์
ก็คือร้านสตาร์บัคนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เราก็มีด้วยกันทั้งหมดจริงๆเขามีกัน5รสนะแต่ว่าเราหามาได้แค่4อีกรสหนึ่งที่ขาดไปก็คือทุเรียนหมอนทอง
ครับ อืม หายาก
เพราะว่าปีนี้ทุเรียนขาดแคลนจริงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
4รสที่เราได้มากับอีก1รสพิเศษที่ไม่ใช่จะหากันได้ง่ายๆต้องมีการสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณ2สัปดาห์แล้วเขาก็จะทำตามออเดอร์ที่เราสั่งเอาไว้
อ่า ครับ
ต้องมีเขาเรียกว่าเป็นการ pre-order
ครับ
นั่นก็คือไส้คัสตาร์ดเดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วยไส้นั้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเริ่มต้นอย่างแรกเลยเราไปดูไส้ที่คนชอบกันมากแล้วก็ปีที่แล้วขาดตลาดปีนี้เขาก็เลยตอนนี้ยังขายไม่หมดเลยเพราะปีนี้เขารู้สึกเขาจะเบิ้ลจำนวนผลิตขึ้นไปนะฮะ
อืมครับ
ก็คือไส้ช็อกโกแลตมิ้นท์คนทั่วๆไปเราก็จะเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์
น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของวัยรุ่น
ใช่แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์ขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็จะเอาตัวช็อกโกแลตเนี่ยไปผสมกับเม็ดบัวแล้วก็ส่วนตัวมิ้นท์เนี่ยก็จะเป็นเม็ดบัวเอาไปผสมกับน้ำชากลิ่นมิ้นท์
ครับ ครับ
ออกมาก็จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีมิ้นท์เย็นๆด้วยนะครับ
อืมครับผม
ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นไส้ชาเขียวสตาร์บัคและถั่วแดง
อ่า ของชอบเลยอันนี้
ก็คือก็จะเป็นชาเขียวของสตาร์บัคซึ่งก็จะมีความเข้มข้นเป็นพิเศษ
ครับ
แล้วก็ไส้ที่3ที่วันนี้เราจะมาดูกันก็คือไส้กาแฟสตาร์บัค
ถ้าไปสตาร์บัคแล้วไม่กินกาแฟ
มันก็ผิดนะ
นะ
มันยังไงต้องกินกาแฟตัวกาแฟที่เป็นกาแฟของสตาร์บัคแต่ว่ามาอยู่ในรูปของขนมไหว้พระจันทร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม
แล้วก็เราจะปิดท้ายกันด้วยไส้โหงวยิ้ง
เป็นยังไงครับอาจารย์
ไส้โหงวยิ้งนี่เขาก็จะมีไอ้พวกเมล็ดพืชอย่างเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืม ครับ
จะมีเม็ดแตงโมงาขาวเม็ดเหงยิงเม็ดเหงยิงนี่ก็คือตัวที่เขาเรียกว่าเป็น sweet apricot kernel
อื ม
ก็คือจะเป็นเม็ดของแอปริคอตน่าจะเคยเห็นตัวแอปริคอตตัวเม็ดเนี่ยเป็นเหงยิงแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีถั่วแมคคาเดเมียด้วย
ครับ คือรสชาตินี้จะได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นก็จะผสมฟักเชื่อมลงไปแล้วก็ยังมีหมูหวานด้วยนะครับ
อืม
ก็รวมกันเป็นไส้โหงวยิ้ง
น่ากินมาก
แล้วก็จะปิดท้ายกันด้วยไส้ที่เป็นคัสตาร์ด
ๆดูก้อนเล็กแปลกๆทำไมก้อนเล็กอาจารย์
เพราะว่ามันน่าจะทำยากอยู่แล้วก็ตัวคัสตาร์ดนี่ถือว่าแพงที่สุดด้วย
ครับ ได้ข่าวว่าสั่งจองล่วงหน้าเลยทีเดียว
ใช่แล้วก็4ชิ้นที่เราเห็นกันเนี่ย4ชิ้นก็750บาท
โอ้โห
ชิ้นหนึ่งเกือบ200นะ
โอ้โหและแพคเกจจิ้งสวยงามด้วย
แพ็กเกจจิ้งสวยงามแล้วก็สามารถจะเอามาทำเป็นโคมไฟได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
อาจารย์ครับถ้าเกิดเราซื้อกลับบ้านเนี่ยเขามีแพคเกจจิ้งให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบชิ้นเดียวเดียวๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะหิ้วแบบทีละชิ้นแบบนี้กลับบ้าน
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ
แต่ถ้าเราซื้อ2ชิ้นกลับบ้านเนี่ยเขาก็จะมีกล่องบรรจุภัณฑ์สวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีสายคาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ
้ ครับ ครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาปุ๊บ
เราก็จะเจอขนมไหว้พระจันทร์ที่อยู่ข้างในอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ฮะจะมีนางเงือกสองตัวนอนอยู่ในกล่อง
ใช่อย่างสวยงามเลยนะครับแต่ถ้าเราซื้อ4ชิ้นกลับบ้าน
โอ้ยเป็นยังไงอาจารย์
ก็จะได้เป็นกล่องอย่างสวยกล่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับใส่
ครับ
ขนมไหว้พระจันทร์4ชิ้นเลยนะครับ
เมื่อเปิดกล่องออกมาปุ๊บ
ก็จะเจอนางเงือก
อีกแล้ว
อย่างสวยงามนอนอยู่ข้างในเลยนะฮะ
อาจารย์ผมสงสัยเขามี5รสชาติใช่ไหมถ้าเกิดเราซื้อ5ชิ้นเขาจะใส่อะไรให้อ่ะ
ฮะ ใช่ ก็คงจะต้องซื้อเป็น6หรือยังไงนี่แหละนะเพราะว่ายังไงก็ต้องให้ลงถ้าคุณอยากได้กล่องอีกกล่องหนึ่งคุณก็ต้องซื้อเป็น6หรือถ้าไม่งั้น4ชิ้นคุณก็ใส่กล่องใหญ่แล้วก็อีก1ชิ้นคุณก็หิ้วกลับบ้านธรรมดาไป
อ่า ครับส่วนในตัว limited ของเรา
ก็จะบรรจุอยู่ในกล่องสวยงามเลย4ชิ้น
จะเห็นได้ว่ากล่องนี้มีรูปร่างทรงตั้งที่สวยงาม
ใช่แล้ว
เมื่อเปิดกล่องออกมา
ก็จะเจอขนมเรียงกันทั้งหมด4ชิ้นแล้วก็นอกจากว่าขนมจะเรียงกันอย่างสวยงามแล้วข้างล่างก็จะยังมีตัวที่เขาเรียกว่าเป็นหลอดไฟด้วย
ครับ
แต่ตัวนี้เหมือนกับว่าถ้าแบตหมดก็คือจบเลยนะ
คือของเล่นน่ะ
<laughs> ของเล่นก็คือเขาก็ไม่ได้สามารถจะแกะออกมาเปลี่ยนได้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเขาอะนะฮะ
<laughs> ใช่เพราะว่าขนมไหว้พระจันทร์นี่เป็นของคนจีน
ของคนจีนใช่ใช่
ก็เลยทำออกมาเป็นโคมไฟจีนๆออกมา
ใช่ก็ดูมีลูกเล่นดีนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มต้นกินกันเลยดีกว่าว่าทั้ง5ไส้ของขนมไหว้พระจันทร์สตาร์บัคในปีนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ
เรามาเริ่มกันที่รสชาติแรกกันเลยดีกว่าครับ
ช็อกโกแลตและบัวผสมชากลิ่นมิ้นท์นะครับ
โดยภายในนะเมื่อเราผ่าออกมาเราจะเห็นช็อกโกแลตอยู่เป็นขอบนอก
ข้างใน ใช่ตัวช็อกโกแลตเองเนี่ยเขาก็จะผสมเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ไปผสมกับเม็ดบัวส่วนขอบในตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นน้ำชาที่เป็นน้ำชากลิ่นมิ้นท์
ครับ
ทีนี้เรามาดูกันว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไงดีไหมฮะงั้นชิมเลย
โอ้ อืม
ข้างนอกเนี่ยเป็นช็อกโกแลต
ครับ
แล้วก็ข้างใน ก็จะเป็น
อุ้ย
เม็ดบัวกลิ่นมิ้นท์หอมเย็นมากเลย
รสชาติมิ้นท์แรง แรงมาก
คือเย็นเหมือนกินยาสีฟันเลยอ่ะ
อืมใช่ครับ
ตัวนี้อร่อย
ไม่หวานมากนะครับเนื้อไม่แน่นเกินไป
คุณรู้สึกไหมว่าปกติถ้าเป็นขนมไหว้พระจันทร์ที่อื่นเนี่ย แป้งมันจะหนาๆหน่อยใช่ไหม
อืมใช่ครับ
แต่ว่าของที่นี่เป็นไง
แป้งล้วนๆเลยครับ
ปีหน้าเขายังจะให้กินอยู่ไหมฮะเนี่ยที่นี่ไส้เขาแน่นฮะไม่ใช่แป้งล้วนนะฮะ
ใช่ใช่ ไส้เขาเยอะเห็นไหมอืม
ผ่านรสแรกไปแล้วนะครับก็คือช็อกโกแลตมิ้นท์อร่อยไหม
สุดยอดเลย
อร่อยนะเย็นๆแล้วก็
ซ่าๆดี
ไม่หวานมากเท่าไหร่นะครับ
ใช่แล้วครับ
มาต่อกันชิ้นที่2ดีกว่าชิ้นที่2นี้เป็นไส้ชาเขียวสตาร์บัคและถั่วแดงนะครับ
มีถั่วแดงด้วย
ถั่วแดงจะอยู่ด้านนอกส่วนชาเขียวนี่จะอยู่ตรงกลาง
ครับ อาย
ชิมกันเลยดีกว่าไหม
ไปเลยครับ อืม
เหมือนเดิม ก็คือไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่
แล้วตัวถั่วแดงนะ หอม
เหนียว
เป็นเอกลักษณ์
ตรงกลางนี่ก็คือปกติชาเขียวของสตาร์บัคเนี่ยจะเข้มข้นแล้วก็จะมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษอยู่แล้วอันนี้
ใช่ครับ
ดึงกลิ่นออกชาเขียวออกมาได้ไหม
มีนะ มีนิดหน่อย
อร่อยไหม
พูดไม่ออกเลย
อร่อย
ไม่ใช่เต็มปาก
เต็มปากแล้วมันเหนียวด้วยนะ
<laughs> รสชาติเป็นไงครับอาจารย์
<laughs> ก็อร่อยนะครับไม่ได้หวานมาก
ครับ
แล้วก็มีกลิ่นหอมของถั่วแดงหอมมากๆเลย
ถั่วแดงเขากวนมาดีเหนียวมาก
เหนียวเหนียวมากเลยอร่อยนะฮะ
ครับผม
ผ่านจากชิ้นที่2ไส้ที่2ไปแล้วเราไปดูไส้ที่3กันเลยดีกว่านะครับ
มาถึงชิ้นที่3แล้วไส้กาแฟสตาร์บัคไข่เค็มอดใจไม่ไหวกินก่อนอาจารย์ดีกว่า อืมแปลกดีครับอาจารย์
หอมหอมกาแฟเป็นกาแฟสตาร์บัค แล้วก็
แต่แปลกมากเลยกาแฟกับไข่เค็มมันมาอยู่ด้วยกันได้ไง
มีไข่เค็มอยู่ตรงกลางด้วยนะฮะ
อืม
ตัวกาแฟก็จะหอมเหมือนกับเวลาที่เรากินกาแฟเลย
ไม่หวาน
แล้วก็ตัวไข่เค็มก็จะออกมันๆเข้ากันนะ
ครับ เป็นรสชาติที่ลงตัวทั้งๆที่มันไม่น่าเข้ากันได้
ใช่ไม่น่าจะเข้ากันได้เลยนะแต่ว่ามันก็เข้ากันได้ดีนะฮะ
โอ้ยเป็นไงไส้กาแฟ
อร่อยมันมีความขมๆอร่อยมากเหมือนกินกาแฟสตาร์บัคเลยแหละ
ครับ อืมก็ใช่สิเขาใช้ เขาใช้กาแฟสตาร์บัคมาทำ
มาต่อกันด้วยชิ้นที่4เลยดีกว่าครับก็คือไส้โหงวยิ้งนะครับไส้โหงวยิ้งเนี่ยก็จะมีเมล็ดพืชต่างๆ
ครับ มีอะไรบ้างอาจารย์
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืม
เมล็ดแตงโม
ครับ
มีงาขาวแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกก็คือมีเม็ดเห่งยิง
อ๋อ อื
รวมไปถึงมีถั่วแมคคาเดเมียด้วย
ม นี
เพราะฉะนั้นเรากินเลยดีกว่า
่ เอาเลยครับ
ที่มันมีความหวานมันหวานจากฟักเชื่อม
อืม มันมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าวัยรุ่นไม่น่าชอบเท่าไหร่
อ๋อใช่ใช่อันนี้คือรสคนแก่เลยแหละนะฮะ
รถคนแก่โอ้อาจารย์แก่แล้ว
นั่นน่ะสิแสดงว่าวัยรุ่นอย่างคุณไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบครับ
มันมีส่วนผสมของหมูหวานด้วยนะ
ครับมันออกคาว
เพราะว่าเขาใส่หมูด้วยไง
ๆมันผสานกันด้วยฟักเชื่อม
และน้ำตาลและแป้งสาลี
หมดแล้ว
อร่อย
ไม่อร่อย
เอาไม่อร่อยผมอร่อยมาก
ไม่ชอบ น่า
มาถึงชิ้นสุด
แพง
ท้าย
แพงด้วย
คุณพูดแต่ละอย่างนี่คราวหน้าเขาจะไม่ให้เรารีวิวแล้วนะครับ ชิ้นสุดท้ายนี่เป็นขนมไหว้พระจันทร์ไส้คัสตาร์ดซึ่งต้องสั่งล่วงหน้าประมาณ2อาทิตย์
ในแพ็กเกจมันสวยมากเลยอาจารย์
สวยใช่ในแพ็กเกจเราก็ได้ดูกันไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะว่าเขาทำมาเป็นรูปโคมไฟเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ข้างในก็จะมีทั้งหมด4ชิ้น
ครับ
แต่ละชิ้นก็ใส่อยู่ในกล่องที่แยกกันเขาบอกหน้ามันเละง่ายมากด้วยนะตัวนี้ไส้มัน
เหมือนกินซาลาเปาไส้ครีม
เหมือนกินสังขยาเลย อร่อย มันไม่ได้เละเกินไปนะมันนิ่มๆ ตัวนี้ออกหวานนะ
หวานจริง
ถ้าเทียบกันแล้วใน4ชิ้นที่ผ่านมาชิ้นนี้หวานสุดเลย
ๆหวานมาก
ถ้าเป็นชิ้นอื่นเนี่ยมันจะมีรสขมของกาแฟตัดหรือว่าจะมีความหอมกลมกล่อมอย่างอื่นด้วย
ใช่
แต่อันนี้ออกหวานแล้วก็หอมแบบครีมๆเพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับ
เริ่มต้นกันที่ตัวแรกครับ
เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์หรือว่าเขาเรียกว่าไส้ช็อกโกแลตและบัวผสมชากลิ่นมิ้นท์เขาจะผสมน้ำชาที่เป็นรสมิ้นท์เลยแหละนะฮะ
ใครที่อยากมีรสซาบซ่า
เย็นๆเหมือนกลิ่นคล้ายๆยาสีฟันนะกลิ่นมิ้นท์เนี่ย
ก็สามารถที่จะรับประทานรสนี้ได้
กลมกลืนเข้ากับตัวช็อกโกแลตเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ไม่หวานเกินไปอร่อยครับ
ตัวต่อมาเรากินชาเขียวสตาร์บัค
ใช่
ไส้ถั่วแดง
ครับผม
ตัวนี้เป็นไง
ตัวนี้อร่อยครับถั่วแดงกวนได้เนียน
เหนียว
อร่อย
เหนียวมากเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมๆของชาเขียว
ซึ่งชาเขียวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสตาร์บัค
เป็น ของสตาร์บัค
ใช่ครับ
ตัวต่อมาก็จะเป็นกาแฟสตาร์บัค
กลิ่นหอมมาก่อนเลยครับ
กลิ่นหอมแบบกาแฟแล้วก็มีรสขมๆแบบกาแฟ
ใช่ฮะ
แล้วก็มีความมันของไข่เค็มแดง
ถูกต้อง
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้มันไม่ขมมากแล้วก็ออกมันๆด้วย
ใช่ครับ
ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไส้โหงวยิ้ง
ครับอันนี้ผมไม่ชอบ
คุณไม่ชอบเลยนะตัวที่เป็นไส้โหงวยิ้งแต่ว่าตัวที่เป็นไส้โหงวยิ้งนี่คือของโปรดของผมเลย
นะ อาจจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
แล้วของคุณล่ะของคุณชอบไส้ไหน
ผมหมอผมชอบชาเขียวถั่วแดงนะ
ชอบชาเขียวถั่วแดงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เป็นชาเขียวตามสไตล์วัยรุ่นเลย
ใช
แล้วก็ปิดท้ายสุดท้ายของสุดท้ายก็คือ
่
เป็นไส้คัสตาร์ดที่เป็นไส้พิเศษ
อันนี้อร่อยจริงๆ
อร่อยนะ แล้วก็ไม่ได้ทำเป็นจำนวนมาก ก็ต้องมีการ pre-order เท่านั้นถึงจะได้ชิมกันนะฮะ
ใครอยากได้รสชาติหวานๆมาไส้นี้ได้
ใช่นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
คุณผู้ชมชอบไส้ไหนหรือว่าอยากให้เราไปรีวิวที่ไหน
เขียนคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์รัวๆมาเลย
ไลค์รัวๆมาเลยนะครับ ชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กด
แชร์ไป
แชร์ ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้กด
Subscribe
subscribe ด้านล่าง แล้วก็ข้างๆปุ่ม subscribe ก็จะมีกระดิ่ง
ใช่แล้วครับ
ก็คือกดกระดิ่งเอาไว้เวลาที่มีคลิปใหม่คุณผู้ฟังก็จะได้รับการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ออกแล้วก็สามารถจะกลับมาติดตามรับชมเราได้นะครับ
แล้วใครอยากดูคลิปเก่าๆของเรานี่ข้างๆนี่มีครับข้างๆกดดูได้เลยครับ
ข้างๆได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปรีวิวกันที่ไหนนั้น
คอยติดตามรับชมกันต่อไป
สำหรับคลิปนี้เวลาหมดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับเบาหวานจะขึ้นตาแล้วลาไว้ก่อน
ขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ